ครับนายพลคนทำสวน สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในวันนี้ครอบครัวของเรายังอยู่ที่กรุงโซล ประเทศเกาหลีใต้นะครับ วันนี้เราจะมาทานอาหารมื้อพิเศษอีกมื้อหนึ่งเลยนะครับ ที่ทุกครั้งเรามาที่กรุงโซล เราก็จะมาที่ตลาดนี้นะครับ มาจังมาร์เก็ต ตลาดเนื้อมาจังมาร์เก็ตนะครับ ที่มีขายเนื้อฮันอู เป็นตลาดเนื้อที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียนะครับ ครับ เราเข้าไปเปิดประสบการณ์ที่ตลาดเนื้อแห่งนี้ด้วยกันนะครับ ตลาดเนื้อมาจังมาร์เก็ตนะครับ ก็เป็นการจำหน่ายทั้งเนื้อวัวและเนื้อหมูนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนื้อวัวฮันอู เป็นวัวสายพันธุ์พื้นถิ่นของเกาหลีนะครับ ที่ไม่ได้นำส่งออกยกเว้นที่ฮ่องกงมาเก๊ากัมพูชาและมาเลเซียเท่านั้นนะครับ ที่ได้ทำสัญญาในการนำออกไปจำหน่ายได้นะครับ ก็ใครจะทานเนื้อฮันอูก็ต้องมาที่ประเทศเกาหลีนะครับ ตอนนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับ ที่เราจะมาเลือกทานเนื้อที่นี่นะครับ โดยเฉพาะเนื้อฮันอูนะครับ ทุกร้านจะลักษณะเดียวกันก็คือการจำหน่ายเนื้อ แล้วก็นำไปปรุง ก็จะมีมีคิดค่าเปิดโต๊ะนะ หัวละ หกพัน วอนก็คือประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ แล้วก็
จำได้ไหมว่าปีที่แล้วเรามาทานร้านนี้ร้านใหญ่
นี่ทานนี้มาทานแล้ว ถือเป็นร้านร้านร้านใหญ่นะครับ ใช่ไหมครับ แล้ววันนี้ล่ะครับ
วันนี้น้องเซนกำลังไปดูรอบๆให้อยู่ว่าควรทานร้านไหนดี
อ่าไปดูสิ ดูสิ มันมันมีเยอะมากเลยใช่ไหมครับ เราเลือกร้านไหนเราก็จะไปเปิดโต๊ะที่ร้านนั้นหัวละ หกพัน วอน หรือ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ซึ่งเขาจะมีเครื่องเคียงให้ มีน้ำจิ้มให้นะครับ แล้วก็มีเตาให้นะครับ เราก็ซื้อเนื้อ ซึ่งเนื้อเนี่ยจะเป็นราคามาตรฐาน เป็นมาตรฐานเดียวกัน คุณภาพเดียวกันทุกร้าน แต่เราจะเลือกร้านไหนแค่นั้นเองนะครับ มีเยอะมากนะครับ ซึ่งมาที่นี่เราจะได้ทานเนื้ออย่างสะใจเลยทีเดียว ในราคามาตรฐานราคาคุณภาพของเกาหลีนะครับ ที่นี่เขามีความซื่อสัตย์ครับ มีเยอะมาก ทั้งเนื้อหมูเนื้อวัวนะครับ นี่แหละครับ ตลาดนี้ใหญ่มาก เป็นตลาดเนื้อที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียนะครับ ดูสิครับ ดูสิครับ ดูเนื้อคุณภาพทั้งนั้นครับ คนขายก็ยิ้มแย้มแจ่มใส มันใหญ่จริงๆ ใหญ่จริงๆ ดูสิครับเชิญชวนลูกค้าให้เข้าไปใช้บริการ แต่โดยรวมแล้วทุกร้าน นะเข้าไปใช้บริการได้หมด ตลาดเขาใหญ่เข้าได้ทั้งสี่ทิศทาง นะแต่ละทิศทางก็จะใหญ่มาก ของเขายิ่งใหญ่แบบนี้เลย เยอะมากๆนะครับเยอะมากๆ ตลาดของเขาโล่ง โล่ง ลมถ่ายเท ได้ดีมาก นะไม่มีกลิ่นเนื้อ เหมือนตลาดเนื้อทั่วๆไป ให้เห็นพัดลมที่เขาติดไว้บนเพดาน ดูสิครับเห็นไหมครับพัดลมแบบนี้นะครับ เอาไว้ในช่วงที่อากาศร้อนๆเนี่ยครับก็สามารถที่จะใช้พัดลมนะครับ ดูเป่าเต็มไปหมดเลยครับดูดีมาก เห็นไหมครับ โอ้โห นี่ไม่เคยเห็นแบบนี้นะครับนี่ เขาบริการลูกค้าถึงขนาดนี้ เห็นไหมครับเพื่อให้ตลาดนี้โล่งโปร่งสิครับนี่เป็นตลาดเนื้อนะครับแต่ดูพื้นถนนภายในตลาดของเขาสิครับ เห็นไหมครับว่าเขามีความสะอาดมาก นะหลังคาก็โปร่งดีนะครับ นี่คือเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับของประเทศเกาหลีคือความสะอาดนั่นเองครับแล้วจากการที่เราเดินเลือกจำนวนหลายร้านมากนะครับเราก็มายุติที่ร้านนี้นะครับ ร้าน Meat Gallery เราได้ดูทางเว็บไซต์นะครับเป็นที่น่าเชื่อถือ แล้วก็มีผู้มาใช้บริการซื้อเนื้อจากร้านนี้เป็นจำนวนมากนะครับ ครับเมื่อเราทำการ เลือกเนื้อที่เป็นชิ้นแล้วนะครับทางร้านทางร้านเนื้อเขาจะหั่นให้ เราพร้อมที่จะนำไป ทำการปิ้งย่างนะครับนี่ฮะ เขามีความพิถีพิถัน ครับเนื้อนี่เป็นเนื้อเกรดพรีเมียม
นี่เราเลือกเกรดพรีเมียม
เกรดพรีเมียมเลยใช่ไหมครับนี่นะครับก็จะใช้พลาสติก
ใช่
ห่อหุ้มแบบนี้นะครับเพื่อให้เรานำไปที่ร้านปรุงนะครับ แล้วก็จะแนะนำว่ามี เนื้ออะไรบ้าง
Three hundred gram,
นี่นะครับ
two hundred gram,
นี่เนื้อก็เป็น ชุดๆนะฮะเนื้อแต่ละอย่างที่เราสั่งที่เขาหั่น มาเนี่ย
three hundred.
อย่างนี้ตรงนี้เราสั่งเพิ่มสำหรับเนื้อที่ดีที่สุดนะฮะ เห็นไหมครับเขาก็จะทำเอาพังผืดออกเอาหนังออก ครับ ก็ทำเห็นไหมครับ แล้วก็ทำให้มันเรียบร้อย แล้วก็แล่อย่างดี นะครับเห็นไหม เอาส่วนมันออกไป แล้วก็นำไปชั่ง ครับสมกับเป็นร้านเนื้อเกรดพรีเมียมนะครับ เขาพิถีพิถันในการ ทำแล้วก็หั่นให้เราเป็นอย่างดีก็มาเรียงไว้ ในถาดโฟมนะฮะ นี่เกรดดีสุดนะครับสำหรับถาดโฟมนี้ มื้อนี้นะครับ
จากสองแสนหนึ่งเหลือสองแสน
เหลือสองแสนวอนนี่ นี่ที่เราเลือกแล้วก็เขาหั่นแล่มาเรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นเขาก็ เอาเนื้อที่เราทำการซื้อไปร้านที่เขาแนะนำนะครับเขาบอกว่าร้านนี้เป็นร้านที่ปรุงเกรดพรีเมียมร้านได้มาตรฐานและเกรดพรีเมียมเลยครับโต๊ะของเราครับ เอาตัวนี้เลยโต๊ะนี้เลยครับนะครับ เนื้อของเราที่เราซื้อมานะครับ เราจะมาปิ้งย่างที่ร้านนี้นะครับสิ่งที่ทางร้านเตรียมให้เรานะครับ ก็มีพันชันแล้วก็ พวก เครื่องจิ้มทั้งหลายนะฮะเนี่ยนะครับ เครื่องจิ้มเขาก็จัดให้เราเต็มที่นะครับ ซุปกิมจิแถมให้ด้วยเนื้อฮันอู เป็นเนื้อที่อร่อยที่สุดของเกาหลีใต้นะครับ นะมีมานับพันปีแล้วนะครับ เป็น พันธุ์ที่ชาวนาเขาเลี้ยงกัน แบบใช้ธัญพืชนะฮะ ราคาถึงได้แพง ทานได้เฉพาะในประเทศนะครับยกเว้นที่ฮ่องกงมาเก๊า แล้วก็ที่เขมร แล้วก็มาเลเซียเท่านั้นที่ได้รับอนุญาตให้นำไปขายได้ เราเริ่มด้วยเนื้อที่แพงที่สุด แบบนี้เลยนะครับดูเนื้อนะครับเขาจะแทรกมันน้อยมากครับ มันจุยซี่แต่มันไม่มีมัน มันแปลกนะ รสชาติดีมากครับอร่อยมากมันไม่เลี่ยน แล้วรสชาติมันดีมันนุ่ม นุ่ม อร่อยจริงๆครับอร่อยจริงๆนี่ทานแบบนี้เลยทานแบบนี้เลยนี่เอาถาดใหญ่แล้วนะครับ นี่ลองชิมดูเลยครับนี่ก็มี มีหลายชิ้นส่วนนะฮะ แต่ล้วนแล้วก็คือเป็น เนื้อฮันอูแบบเกรดพรีเมียม ทานกันแบบนี้นะครับนี่แหละครับนี่แหละครับ เนื้อฮันอูเนื้อฮันอูครับ ชิมเนื้ออีกชิ้นส่วนหนึ่งนะครับ ชิมมาดูนะครับ โอ้ดูมันเด้งดูมันเด้งดูมันเด้ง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  นี่สวยมากสวยมากสวยมากสไตล์ของนายพลคนทำสวนครับตามต่อด้วยพันชันผักสดสด นี่ชิ้นใหญ่ๆแบบนี้ จัดกันไปเต็มๆครับ นี่ส่วนใหม่ส่วนใหม่ชิมกันหน่อยนะครับ ติ๊งเลยสรุปแล้วทุกส่วนอร่อยหมด จะมีเสน่ห์ของแต่ละส่วน ครับนี่แหละครับ อร่อยมาก ดูครับแม่ลูกเขาปิ้งกันนะฮะว่าอร่อยมาก อร่อยทุกส่วนที่เราสั่งมา เนื้อฮันอูที่นี่อร่อยจริงๆครับอร่อยกว่าทุกปีที่เรามาทาน เราย่างได้ กรอบนอกนุ่มในแบบนี้นะครับมันต่างจากเนื้อ วากิวหรือ เอ ห้า ที่เราทานในไทย นี่ต้องต้องให้มัน สุก สุกพอสมควรนี่ต้องจัดกันไปคำโตๆแบบนี้ โอ้ มาดูชิ้นใหญ่ดูนะครับ จะทำกันยังไง อืม อืม เต็มเตาเลยนะครับ ชิ้นใหญ่มาก เมื่อพลิกกลับด้านนะครับ นี่เป็นชิ้นใหญ่มาก
เนี่ยถ่ายรูปก่อน
นะครับ นั้นเราก็ตัดเป็นชิ้นๆนะครับ เห็นไหมครับ ข้างในยังแดงอยู่เลย นี่ก็คือเป็นกิจกรรมของครอบครัวเราอีกส่วนหนึ่งนะฮะ ชิลๆเรื่อยๆที่ ตลาดเนื้อมาจังมาร์เก็ตนะครับ ในขณะนี้เรากำลังทานเนื้อฮันอู เป็น เนื้อวัวพื้นเมืองของเกาหลีใต้นะครับ ที่อร่อยที่สุดนะครับ ที่อร่อยที่สุดของเกาหลีใต้ ลูกหั่นแม่วางเรียง เป็นความน่ารักภายในครอบครัวของเรานะครับ วันนี้เป็นวันพิเศษของเรานะครับ เห็นไหมครับ
ป้ามันแตงมัน
เกรียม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 ชอบเนื้อฮันอูก็คือ เนื้อฮันอูเนี่ยก็จะมีมันแทรกน้อยมาก เพราะเขาเลี้ยงด้วยหญ้าและธัญพืชนะครับ เป็นสายพันธุ์ที่อยู่คู่กับชาวเกาหลีมานับเป็นพันปีแล้วนะครับ พอเราทานที่อื่นก็อร่อยสู้ที่นี่ไม่ได้นะครับ เพราะที่นี่หนึ่งมันเป็นเนื้อฮันอูแท้ สองมันสด นะครับ แล้วก็เขามีกรรมวิธีในการปิ้งย่าง ที่ทำให้อร่อยนะครับ เรามาดูชิ้นใหญ่ๆแผ่นใหญ่ๆที่เราย่างแล้วก็ตัดออกมาเป็นชิ้นแบบนี้ ลองดูสิครับถ้าชิ้นนี้อร่อย สรุปแล้วทุกชิ้นอร่อยหมดนะครับ ลองชิมก่อนนะครับ นี่คือเนื้อชิ้นใหญ่ที่เราเพิ่งจะหั่น แล้วก็ปิ้งย่างให้มันได้ที่ นะครับ ถือว่าเป็นเนื้อที่ เราสั่งมาเนี่ยเกรดด้อยสุดของที่สั่งมา แล้วก็เป็นเกรดพรีเมียมนะครับ เพราะเราเราได้ได้เคี้ยวเนี่ยมันได้เคี้ยวแต่ไม่เหลือเศษซากของเนื้อ นะครับ ถือว่าเป็นเนื้อดีอีกเนื้อหนึ่งนะครับ นะครับ ที่เราสั่งแสดงว่าทุกเนื้อที่เราสั่งเป็นชิ้นส่วนต่างๆนั้น อร่อยทั้งหมดนะครับ สุดยอดจริงๆครับ สุดยอดของความอร่อยครับ หลากหลายสไตล์ในการทาน อร่อยทุกอย่างชอบครับชอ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 บครับนี่คือผลประกอบการนะครับ สำหรับเนื้อพรีเมียมที่เราสั่งมาทั้งหมดนะทานหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ เหลือเพียงแต่เนื้อที่เขาแถมให้มา สองถาดนะครับ ทานไม่หมด นะครับ ก็เลยมอบให้ทางร้านเขานำไปประกอบอาหารต่อไปนะครับ อิ่มอร่อยเรียบร้อยแล้วนะครับ กับการมาทานเนื้อฮันอูเกรดพรีเมียม ที่มาจังมาร์เก็ตกรุงโซลเกาหลีใต้ เนื้อทุกชิ้นส่วนที่สั่งมา อร่อยทุกชิ้นส่วน นายพลคนทำสวนการันตี